สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็จะพาไปติดตามความคืบหน้า กรณีทันดารานักตบสาวทีมชาติบราซิล ที่ถูกส่งตัวกลับบ้านนะครับ หลังจากพบสารกระตุ้นในการเก็บตัวอย่างก่อน olympic games ล่าสุดทนายความของนักตบลูกยางสาวได้ออกมาแถลงการว่าสารดังกล่าวคือออสตาลีนา พร้อมแก้ต่างว่าลูกความไม่ได้ตั้งใจจะใช้ยาเพื่อกระตุ้นประสิทธิภาพในการเล่นกีฬา แต่เป็นการรับสารเข้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ทนายความให้สัมภาษณ์ว่าเราเชื่อมั่นว่าจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าสารออสตาลีนาเข้าสู่ร่างกายนักกีฬาโดยบังเอิญ และไม่ได้มีเป้าหมายในด้านกีฬาอย่างแน่นอน ทั้งนี้ออสตาลีนาเป็นสารต้องห้ามที่ถูกใช้อย่างแพร่หลาย กีฬาบางชนิดอาทิเช่นเพาะกาย ในระยะหลังนักกีฬาบราซิลเป็นเหยื่อของการถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับออสตาลีนาเป็นจำนวนมาก เรื่องแบบนี้ในช่วงการแข่งขันรายการสำคัญอย่าง olympic games สะเทือนใจนักกีฬาเป็นอย่างมาก และเธอจะไม่ให้ความเห็นใดๆ จนกว่าจะได้พบกับข้อสรุป เนื้อความในเอกสารของทนายของทันดาราระบุเอาไว้เท่านี้นะครับ อย่างไรก็ดีเพื่อนทีมชาติจากบราซิลนะครับ ก็ยังรักษาสมาธิได้อย่างยอดเยี่ยม และจัดการเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ผ่านเข้าสู่รอบชิงเหรียญทอง olympic games สองพันยี่สิบ นะครับ โดยจะพบกับคู่ปรับเก่าอย่างสหรัฐอเมริกาในวันอาทิตย์ที่ แปด สิงหาคม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยนะครับ ให้ทุกคนได้ติดตามกันช่อง เอ ไอ เอส Play นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นบราซิลหรือสหรัฐอเมริกาที่สามารถคว้าเหรียญทองใน olympic games ในครั้งนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะหาข่าวสารดีๆมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ